สบายดีพี่น้องป้องปายหมู่คู่สุผู้สุคน มื้อนี้เราสิพาไปเที่ยวกันเนาะ เดี๋ยวเราไปพาไปเที่ยวเมืองเฟืองกัน ไปหลิ้นเรือแพเนาะ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศนำหนทางกันเลย เรากำลังไปไสกัน
กำลังไปเมืองเฟือง
เมืองเฟือง ฮอดไสแล้วนี่ หึ
ฮอดดง
ฮะ
ฮอดดง
ฮอดดง <laughs> ดงไสน้อ ดีใจบ่
ใจ
ดีใจว่าสิได้ไปไส
เมืองเฟือง
เมืองเฟือง เราสิไปหยังกันเมืองเฟืองเฮ็ดหยัง
ไปเล่นเมืองน้ำอยู่มื้อหนึ่ง
ไปเล่นลอยน้ำ นั่นน่ะ
แม่น
นอนคืนหนึ่ง
แม่น
สามพ่อแม่ลูก มีคนหน้าใหญ่ๆต่อกันเลยหน้าเรา ตอนนี้เดินทางมาฮอดอุโมงค์แล้วเนาะ
แปลงมันเป็น
โอ้ ค่อยๆ
ตามแท้หลังมาเดี๋ยวเปิดไฟแล้วฝา
<laughs>
ตาเปิดไปถึงบุญ
ว่าเดินลูกเพิ่นก็ได้ นี่เข้าอุโมงค์แล้ว ไม่ มันก็แจ้งอยู่นะหำเนาะ
แม่น มีไฟอยู่
แม่น คันเปิดไฟตื่มให้ก็ดีเนาะ
แม่น ดีสุด
ดีสุด
หลังมืดเด้อเว้ยเดี๋ยวนี้
โอ้ มืดก็คืออยู่
บักกี้ก็ล้ำหลัง
มันเมื่อกี้ก็ล้ำดอก
มองไม่เห็น
อืม โอ้รถอันนี้นี่คันสูงอีกหน่อยหนึงนี่บ่วิดอุโมงค์เด้นี่
ที่ลำแท้ลำ
ว้าว
ว้า
วิดอุโมงค์แล้ว
งงแล้ว
เฮากันมาฮอดวังอิหยังเกาะ <laughs> เฮาก็มาฮอดเมืองเฟืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ได้ อั่น เข้าห้องพักแล้วเนาะ ห้องพักก็ งามสะอาดดีพี่น้องเอ้ย แอร์เย็นช่วยๆ ตอนนี้เป็นเวลา สิบสองโมง เดี๋ยวอั่นเราจะดังไฟปิ้งปลากินแล้วก็เฮ็ดอาหารกิน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆเลย ดังไฟปิ้งปลาเสื่อมสิซื้อปลาเสื่อมมา เอ้าหลังเจ้าคือเปียก นี่ วิว สวยมาก นี่คือห้องที่เราอยู่เนาะ วิว ตอนนี้ยังสวยอยู่นะคนยังมาบ่หลาย เดี๋ยวตอนแลงเต็ม เครื่องของเราก็เต็มอาญะ เขาเจ้าล่องแพมา มาปิ้งปลากินเราบัดนี้นะ ปลาเสื่อม ปลาธรรมชาติ สีแหล่ๆหน่อยหนึ่ง พอบ่เค็มเนาะ เอาอีกบ่หน่อยหนึ่ง ใส่เป็นนัวบ่ ย้านมันสิเค็ม ปลาหนัง ปลาเนื้ออ่อน โอ้ ดำเนาะ คันปลา ปลาเสื่อมทางบ้านเราบ่เป็นจั่งซี้ สีขาวขาว ไปปิ้งเลยเรา อันนี้ปลาอิหยังบุ กะแยงบ่ ปลากดบ่ฮึ มานอนเรือแพกินปิ้งปลาธรรมชาติ ให้มันได้บรรยากาศ อากาศร้อนร้อนลงลอยน้ำ บ่ได้มีไม้เสียบเนาะ มันตัวน้อยนะ มันสิรอด โอเค เบิ่งนี่ โอเค เดี๋ยวจักหน่อยท่ามันสุก
บอกก็ใส่เอาหม้อใส่ที่
เด้หมอโอ้ก้นก้น
ทูดำเลยไปเบิ่งว่ะ
อืม
แม่มันทำไมไม่บอกว่ามีหม้อเราไม่เห็นหม้อเลยพอว่ะ
อืม จั่งไปซักเอา
น้องนุ่งรู้ได้ปะเรียนมา
อากาศดีเสียทีแต่ร้อน เดี๋ยวจักหน่อยลงอาบน้ำ
เรียน
ตายก็ข้างมาเนี่ย
มาเกี่ยวเลย
ฮิปโป
ลงเลยได้ไหมกันเลย
เอาฮิปโปลอยน้ำ
เอาลูกเข้ามา
เต้าหอง
มันจะช่วงกับเขาเนี่ยนะ
จังซี่นะ
ขาลง
โอ้ ลอยน้ำอยู่
พอจะลง
แล้วจังเอา อยู่ไส
เอออีพ
คนเริ่มมาหลาย เย็นแม่สูเบียร์ป้าบัดนี้ห่มบ่อยู่แล้วบัดนี้ เริ่มอยู่แดดละ ตูดโต๊ะคืนไปพุ่นบ่
ดึงไปแน่หมูดึงไปแน่ ดึงไปเร็ว ใส่ผู้เป็นเสือมาทางนี้สิคุณนะ
โดดโดดมาเลยโดดมาเลย
ไปไกลๆดึงไปต้องไปไกลๆดึง ไปไปก็เลยจังคอยลงมาโอ้ย ดึงไปก่อนแม่
ปล่อยได้หรอวะ
บอดึงไปก่อนอีกก่อน
ปล่อยลองไปได้หรอวะ
บอ ปล่อยเลย มันดึงไว้ขึ้นมา
โอ้ยไปไกลเด้อไปพี่พี่
มาเลยมาเลยมาเลย
มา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 
เอาเมียขึ้นมากิน ลงก็ยิบพวกเรา
บอกกระโดด
ร้อนมาเลยเจ้าจุชีพ
กินน้ำ ต้องโดด เจ็บ โดดแล้วกินน้ำ แซ่บหวาน
เออเงินลอยใช่ปะ
เย็นเศร้ามาเอาเศร้ามา
ลอยเข้ามาพี่กองบิงเลย
กูเย็นดีนะ
ลอยเลย
ร้อยมือ
จำดินแล้วบางอย่าง จำดินเลยกูกินน้ำคือกู
แต่ว่าเขาเริ่มมันอัดน้ำได้นี่นี่บ่เริ่มน้ำเริ่มแห้งแล้วจ้ะบ่
กินน้ำบางอย่างนี่บาทนึงเลย
เนาะสังเกตบ้างว่ามันคือบ่อนั่นบ่
อย่าลงมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครพุ่งดิต้องต้องไหลพุ่งนะ กลางมาได้ไหมล่ะ อย่าเก็บตูดเด้อตกน้ำมาเด้อเบิ่งทางเด้ เอ๊ะมาแม่แต้ม มึงแก้คนพูดตลอดเลย เลยไหลเลย แล้วบันทึกเลย
กินเบียร์อยู่ดีๆเฮ็ดไมค์ตกน้ำ เซลสำหรับบัดนี้ได้เสียงสดเนาะ เดี๋ยวเราสิกินข้าวแลง เฮ็ดเสสวน
เริ่มแล้ววันนี้ติ
อืม เลยพอเสี่ยวกับขาวขึ้นเลย
โอ้ย
ฟงวะ เอาไม่เสี่ยวเลย
ไม่เสียว
เอามา จุ่มนี่นี่หลังกินเลย
จุดที่ในจุดเส้น ก็ไม่เห็นเต็มไม่ใช่
มาแม่พอเสี่ยว
คุยล้างพักเอาเส้นใช้น้ำเลย
ของแถม
ใหญ่ๆนะ อืม
นี่ไว้มาจุ่ม
เอามันแกะแกะ
อยู่กับตา เออเอออยู่ในห้อง
เอาแม่ผู้ใดสิเอาอันนี้นะสุกเลยเอาไหม แต่ว่าปีกกับปีกยังเฝ้าเอาเลยย่านบ่มั่นใจ ย่านย่านมันยิงกระสุนคือ
สุกแล้ว
สุกแล้ววะร้องแล้ววะ
ปล่อยแหนตีนคนหมูแล้ว
แม่นบ่
แหนตะลนแล้ว
เปื่อยไหม
ย่านแบบว่าเด้งดึงเด้งดึงอยู่
เปื่อยไหมเด็ก
เพราะว่าเขาต้มล่างนี่สุก เขาเจียวได้หรอเจียว
นี่มัน มือกล้องเจ้าก็
มาเด็กก็สุดใจ
แล้วที่นี่ยืนไปถ่าย ยืนถ่ายแบบนี้เลย
แต่ก็ถูกใจมันเลย เด็กเจอบักกันมาแกนไม่ติด
มันมาโดดน้ำ อันนี้เขากินกัน เราไปสุดๆเนาะ
นี่ไม่เดือดร้อนเราเดือด คนยังไม่รู้บ่ได้
อืมเนาะ แพงไว้หมู่เว้าเนี่ย
ว่า ว่าเห็นเก็บมาจาก บ่ได้มาใส่
จะมาปีนมันผ่านเลย
เอาไปปิ้งแก้ม
ที่มัน
กินอันนี้ไปก่อน
จะนะต้มอย่างนี้กุ้งมาใบไผ่เลย กุ้งกุ้งจอดนะน้ำผักอร่อย
เดี๋ยวมันทำเป็นคุย
กินที่บาร์บีคิว
เออมันเห็นใช่ปะ ทำสิ ที่เลย
ผักสุกแล้วมัน
บ่ไหวคือกับแกนเข้าปากกู บริษัทปีหน้ามันตู้ไปตู้ไปใส่ เงินมันนี่เหี่ยวเจ๋ง
กูละมักอันนั้น
ตะกี้เพิ่นก็บ่กินได้ปะนะไปไปซื้ออยู่คังเกียง
ไปกินแล้วกินมา
ซื้อเป็นเออเป็นขีดเลยนะ มีมากแล้วก็มีแนวเครื่องกินนะซื้อไว้ไปเลย
เงินพวก
ใจเล็กๆน้อยๆเลย <laughs> เอออันเด็กน้อย
ตีน้ำนะ
กินนำกัน
อยู่นั่นก็กินนำกันเลยบัดนี้
กินเป็นซาปากกันนะ
เขาจนเว้าอยู่ดีๆจักเจ้าก็ได้ผัวจีนเนาะ
ซื้อมาไว้เป็นแนวละขีดสองขีดเลย
อันในห้องเรือนครัวจนคิวอันเครื่องจีนนะแล้วตอนเราซื้อมาใหม่มันกินแฮงเนาะ
เดี๋ยวนี้เริ่มหอมแล้วอ่ะ
เครื่องอบเครื่องอย่างนี้ด้วยนะ
ความกินเป็นชื่อ
เครื่องกิน
ปกติน้ำจิ้ม
กูบ่เคยกินบักแคนกูก็กิน
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแซ่บแบบชีสเลยอยากกิน
แล้วใส่เสื้อชูชีพเขาจะสิโดดลงอยู่ ไปกินข้าวแลง
เดี๋ยวที่บ่เป็นอย่างนี้ เมาแล้วทำมาอยากลงอ่ะ
กับแดงเมามา
อ๋อมันใจตึง
เยี่ยมเยี่ยมแล้วเพค่ะ
โซสาวดิ
เจ้าเมามาเจ้ามาลงทั้งวัน
ถ้าเขาลงรอบสุดท้ายแล้วก็ว่าเย็นแฮงขนาด
แรงนะเนี่ย แรงน้ำเย็น
นี่ก็เอาลงมาสิขึ้นกินไม่ใช่ก็กิน
กินเลยเด้
กินละ
ละเออว่าสิไว้เนี่ย
<laughs>
บ่ต้องเอาบ่ต้องจุ่มโดนเฮ้ย
มันไว้ตรงนี้ ว่าสิลองซีมันได้ที่ไหน
ต้มได้เลยแล้วก็มันหอมๆเลย
เอาเบิด
ทอดแซ่บๆนะครับ ปลาทอดทอด
อืมเต้าหู้ทอด
ทอดแซ่บ
ตัวนั้นตัวนี้เขาจะทอดนะ
เอ็นเหรียญทอดแซ่บกว่านะ
มีขายบ่
กินอันนี้มากินเบียร์แซ่บเลย มันเป็นเงินแล้วเขากินเบียร์ใส่เย็นๆนะตัวอะไรได้ตาม
แนวนี้เดี๋ยวแนวตุ้ยนะ เอามาไว้ไว้สุดแล้ว
ไว้หัวเทีย
ไปไป
ไม่เอา
เอาแม่พอเจียวไว้ไว้
จะไปเป็นฟองแล้ว
เยอะสองฟอง
เรื่องง่าย
ไปต่อกัน
เอาไม่แซ่บเอาเราอันนี้นะ
พอละเลย กินไปเลย กินแซ่บที่จริงหนูเต้าหัวเนี่ย อันนั้นเป็น
เต้าหู้อันอันอีกอันนึง
เต้าหู้นั่นนะเป็นตอนนะ แซ่บ
เต้าหู้ขาว
เออเต้าหู้ขาวนะ
เต้าหู้ เต้าหู้ตรงนะ
แซ่บนะ
ผงไปแปนนะ ตอนไปแปนนะ ก็แซ่บอันนั้นนะ ทำเป็นตัวสี่เหลี่ยมนะแซ่บอันตัวเต้าหู้ปลา แซ่บ
เป็นที่เรียมปลากับแซ่บ แล้วเต้าหู้อันนี้ใส่ๆนี่ว่าเขาได้บางอย่างแซ่บ
กูบ่มัก
แซ่บ ชิมดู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 
ก็เหมาะ
ก็มาทำเนาะไปเลยเนาะ
เจ้าเมามาแล้วเนาะเงินนะ นวล
นาเตวันเวียงวางเหตุ
คนบไปมีโบราณเราบไปกันเลย ไป
เรายัง
เมื่อยเนี่ยเนาะเมื่อยเนาะ
ไปห้อง
เมื่อยขี่รถติ
มันแวะมันอยู่แต่ไกลสุด
อืม ไปนั่งก็สิเมาแล้วพี่ไปนอนแล้ว
กันเข้าไปวังเวียง
สามสิบสองหลัก ต้องมีเหตุ สะพานแดง เออไปเป็นทางเขาบอก สามสิบสองหลักเลย
ทำกลับบ้าน
ก็เรียงอะไร
ถึงทาง
แล้วมันแล้วมันทางด่วนเนี่ยมันไวเยอะ ประมาณเก้านาทีเนี้ย ครับ
เบื่ออยู่ มีปานคนบ่มีลูกเนาะ
อืม ลูกจะอิ่มหรอวะ
ตอนเรียบร้อยแล้ว
เอารถดีเลย กินซี่หัวนะครับ ปิ้งไว้ เกิดมาก็อยากข้าวอยากข้าวเลย ง่ายๆเหมือนกันเลย วันนี้มันกินยานั้นนะกินน้ำน้ำมันอะไรจากกินข้าวอะไรเนี่ยทำน้ำข้าว ไปซื้อเบิดไปซื้ออีกเลย
ชื่อตื้ม ที่ผมกินเบิร์ดบักหลาย
รอก็ได้มันรอมันอื่นนะเมื่อย
ไอ้คำพูดไอ้คำไอ้กำมล เป็นแม่ห้างเอาผัวใหม่บ่แปลกแต่มีผัวแล้วเอาผัวอีกคนอื่นเอิ้นว่าหยังน้อ
คนมีเสน่ห์
แม่จะว่าแม่ก็บ่อ้วนยังว่าแม่อ้วนยังคีบให้แม่กินอยู่
ดีแล้วพอดีดี จอยแข็งแรงแข็งแรงที่เอาแล้ว
มีครูบ่ได้สนไผใจไผเด้อทางนี้นะกินอย่างเดียว
<laughs>
อ้าวเพิ่นไปไสซั่นนั่น
กูไม่ใส่ชุบ
หาคู่เจ้า
กูไม่ใส่
ไปหาผู้สาวอยู่เมืองสังทอง
โอ้
อืม
เอาอย่าง
ไปอีหลีนะแม่เนาะเว้าเล่นนี่นะ
อ้าวบ่แม่นไปบุญบ้านค่อยซะบ่จักเนาะ
จัก
<laughs> บุญบ้าน <laughs> สังทองอะ มันซอมันกล้วย คนไปหลายเลยเนาะ
มันแล้วหรอวะ
บ่นะมื้ออื่นแลงมื้ออื่น
ไอ้เสาร์อาทิตย์สมบัติบ่เป็นศุกร์เสาร์บ่
บ้าน
บ่บ่
คือแคมทางแบบเข้าไปไหน
แต่มันไปสุดแม้ว่าไปสุดอยู่หั่นเลยนะสุดสังทองสุดที่บ้านอยู่เลย
บ้านเจ้าน่ะเขาอยู่เคียงทางบ่เขาไปไหนแล้วคะ บ่เข้าใจเด้อ
เอาทางมันมันไปสุดอยู่หมู่บ้านเลยบ่แม่นแคมทางง่ายจังซี่เด้หมายว่าทางง่ายมันไปไปแล้วเข้าในบ้านเลยนะ
เอาไปบ้านสุด
สุดเลย
เออสุดเลยสุดสัง
เลย
สุดสุดบ้านเลยนะ
ทองเลย สุดบ้านเลย
สุดสั่งบ้านเลยอยู่หันเลย
ก็คือเป็นทางซอยธรรมดาแบบนี้ทางซอยในบ้านธรรมดาไม่ว่ามันเป็นทางผ่าน
แม่สุดคือบ้านไงมันสุดตรงไหน
อืม
แค่ซอยเดียวธรรมดา
แม่น
พอสามแยกแล้วมันกลายป้อมตำรวจแล้วโค้งไปพุ่นเด้
งั้นขับตอนน่ะ ตอนนั้นขับตอนแล้วก็ เลี้ยวซ้าย
ไม่เท่ามาแล้ววะลูก ไม่เท่ามาหาลูกแล้ววะ เอาไม่เท่าคือนานมาเดี๋ยวกันนะ
อยู่อยู่โยน
ลูกอยู่กับพันท่าน เอาน้องเลยจ้ะ
เต้า
ลองใส่ตัวนี้ปะ
ลูกกินข้าวกันยัง
ปิ้งขี้เตาเอออันนั้นเจียวอันนี้มีหรอ
อืม
ก็เดี๋ยวอันโตใส่ปิ้ง
ลูกหนึ่งเข่าอยู่นะ
เดี๋ยวมันกูมาซื้อเนาะ
อืมเดี๋ยวโทรหาไม่เท่ากัน
เอามาตีกันแล้วมูนุจะเป็นยังไง
อืมอืมคือ
บ้านน้ำมัน
กูว่ามันยังกุ้ง
ทำ
ยังไงก็ได้
ลงมาเนี่ย
เดี๋ยวยังเงินคนยังหรอ ปากเป็นที่ทราบละ
ก็ยำหมากอันนี้ตุบตับตุบตับ
อืม
อืม เปิดลำโพงอีก
เนี่ยเนาะ
เขารู้หมดเลย
กินแล้วลูกอยู่บนลงเก็บแล้วอ่ะ
หายเบิด
กูไปเรียกกู กูมาไม่เท่านี่แม่ไอ้กู
กินแล้ว
เอ้ามันยังติดหม้อบ่หม้อต้องเป็นติมันเป็นพื้นหวะ
แม่น เขาไม่ได้ใส่เส้นรอบปกติ โอ้ตีนไก่ติดได้มันเหนียว
โอเคเลยปลอดภัยได้อีกบ่
แก้วอ่ะ
ได้เลย คิวไปคนละทางเลย
มันตีกันค่ะ
หาเรื่อง หาเรื่อง กินกูกินเดี๋ยวก่อน
ยายนี่จะแซ่บเลย
มันเอาหมอเป็ดมาบุกมันน้อยโว้ย
อืมแซ่บอยู่แต่ว่าคิวก็คือจังแมงสาบมัน
เบิดเลย
เข้าใจว่าแมงสาบมันเป็นเหี่ยวเสือๆอันตรายหลาย ยายนี่ กินขี้เต่าไปว่าหัวแล้วหลงคิดว่า ว่ากินขี้เต่าไม่ใช่ต้องกินมัน
อยากลอยน้ำไป
เคยกินแล้วมันคิว
ลงสายเดี๋ยว
ลอยน้ำ
ลอยน้ำ
จะกิน original แล้วมั้ง
ลอยน้ำเทื่อเดียวหมด
อืม จนยงจนยงโอ้
เจ็บเป็นตัวเสา เกียด
สำหรับคลิปที่ว่ามาหลิ้น อั่น เมืองเฟืองเนาะ มื้อนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ก็แต่เช้าเท่าค่ำมาเราก็ได้เฮ็ดหลายอย่างอยู่เนาะ มาฮอดก็มาเฮ็ดตั้งเตาเฮ็ดอาหารกินอะไรอิหยังหลายหลายอย่าง แล้วก็ไปเล่นไปลอยน้ำเนาะ นี่ลูกชายก็หลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ปิดจ็อบละ <laughs> สำหรับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นเราสิได้ตื่นแต่เช้าลุกใส่บาตรเฮ็ดบุญก่อนมื้ออื่น ก่อนออกเดินทาง มื้ออื่นเราจะไปต่อกันใดบ่อนใดบ่อนหนึ่งเนาะ เดี๋ยว อั่น ติดตามรับชมกันในคลิปต่อไปเนาะ ขออนุญาตขอบบุญขอบคุณเนาะ สำหรับไผที่ว่าติดตามรับชมคลิปของเราแต่ต้นจนจบเนาะ ถึง ถึงแม้ว่าจะเป็นช่องน้อยๆเนาะ ยอดวิวบ่หลาย แต่ก็ขอขอบใจหลายๆที่ว่าให้เกียรติติดตามรับ รับชมเนาะ สำหรับไผที่ว่ามักคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อ สำหรับคลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สบายดี บ๊ายบาย.